ครับ 14:39 นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นท่านเข้ามา ในโรงเรียน แม่ระมาดวิทยาคมนะครับ แล้วนะครับนี่ก็จะเป็น ญาติธรรมแล้วก็ นักเรียนนะครับที่โรงเรียน แม่ระมาดวิทยาคมนะครับที่ท่านมา นั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับอยู่ด้านในนะครับ ยาวมากเลยนะครับนี่ให้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ
แพ็คเดียวยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลย
รับชมไปพร้อมๆกัน
ยกคนละชุดคนละชุดนะครับยกคนละแพ็คไปเลยนะครับ อันนั้นถวายไหมเนี่ย เขาไม่ถวาย ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มยกแพ็คน้ำขึ้นเลยยกแพ็คน้ำขึ้นยกแพ็คน้ำขึ้นครับไม่ต้องก้มครับยกแพ็คน้ำขึ้นอย่างเดียวนะครับ
ยืดหน้าขึ้นนะครับยืดหน้าตรงๆนะครับผม
ยกแพ็คน้ำขึ้นอย่างเดียวท่านจะอนุโมทนาบุญนะครับให้พรเรานะครับ
ยืดตัวตรงๆแล้วจับน้ำไว้นะครับ
พนมมือถ้ามีน้ำยกน้ำใครมีน้ำยกน้ำใครไม่มีพนมมือใครมีน้ำยกน้ำใครมีสิ่งของยกสิ่งของ ใครยกไม่ได้ก็มือจับไว้พนมมืออนุโมทนาบุญกับหลวงตาเด้
ไว้แล้วครับแต่น้ำด้วยครับแต่น้ำด้วย แต่น้ำด้วยแต่น้ำถวายน้ำแต่น้ำถวายนะครับ
อ ไม่ไหวแล้ว เอาหมดก่อนต้องเดี๋ยวแป๊บเดียวค่อยยกได้ นี่คนสวยหรือคนหล่อเนี่ย คนสวยจ้าโอ้ยสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ป้าพ่อหมอแล้วเราลูกสาว
เอาหมวกเอานะครับ
สาธุอะไรกัน ให้อาจารย์หน่อย
พี่หลบหน่อยหนึ่งครับผม ครับนี่ก็เป็นเด็กๆนักเรียนประถมนะครับ
มีท่านนายอำเภอมารอรับ การด้วยนะครับคนสวยคนไหน
อ๋อมีนายอำเภอมารอรับหลวงตานะครับ
ครับผมรอ ครับไลฟ์สดอยู่ครับ นี่คนไหนรอ
มีรอท่านนายอำเภอมารอรับด้านหน้านะ
อย่าลืมยกน้ำขึ้นยกน้ำถวายหลวงตาเด้ออนุโมทนาบุญนะครับท่านจะให้พรนะครับครับลูก แล้วเปลี่ยนตัวด้วยนะครับผมต้องทำด้วยตัวเอง
<laughs>
พนมมืออนุโมทนาบุญกับหลวงตาท่านจะให้พรนะลูกนะแล้วก็เตรียมยกน้ำขึ้นถวายเตรียมยกน้ำเลยหนึ่งสองสามยก
ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยครับ
หลวงตาครับท่านนายอำเภอ ถวายน้ำถวายน้ำท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอครับ ท่านนายอำเภอแม่ระมาดครับ จับแพ็กน้ำนะครับท่านนายอำเภอจับแพ็กน้ำนะครับสาธุ สาธุ
ท่านนายอำเภอแม่ระมาดนะครับมา รับหลวงตานะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ก็จะพาชม ด้านบนนะครับเนาะ นะครับ ด้านหลังเบียดกันนะครับเนาะมาชมด้านบนกันสบายๆครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ มีถึงมไหนครับม.6 ใช่ไหมครับอาจารย์ม.6 นะครับเนาะ
อันนี้เพจตั้มดั้มซิ่งนะคะ สามารถไลฟ์สดได้เลย ดูไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ไปแคปภาพได้เลยนะครับเนาะถ้าเจอตัวเองแคปได้เลยนะครับ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
จับได้ทุกคนนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ขณะนี้เนาะ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
อนุโมทนาบุญหลวงตานะครับให้ใจพรนะ
พนมมือไว้นะครับรับพรจากหลวงตานะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้เข้ามาด้านในโรงเรียนแล้วนะครับ หลวงตาจะถึงที่พักจำวัดแล้วนะครับนี่ ร่วมส่งหลวงตาถึงที่หมาย พร้อมกันนะครับเนาะญาติธรรมทุกท่านทุกคน เตรียมตัวยกน้ำนะครับผมอาจารย์เตรียมตัวยกน้ำนะครับ เปิดหมวกไว้นะครับเดี๋ยวหลวงตาจะเคาะหัวให้พรนะครับ
ครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุดังๆลูกสาธุดังๆสาธุ สาธุลูกสาธุ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม นะครับ
นั่งเลยนั่งเร็ว
อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
มานั่งเร็ว มานั่งเร็ว เร็วหลวงตามาแล้วนั่งเร็ว
มานั่งเป็นแถวเร็ว มานั่งเป็นแถว เอานั่งเป็นแถวเลย เอา
แถวเดินหน้ากระดานนะลูกนะ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เดินหน้ากระดานนะ ฝั่งนี้เลย
ไปนั่งรอได้ครับไปเร็ว เดี๋ยวหลวงตาจะเคาะหัวให้เร็ว
เข้าเร็วเข้า
ไปหลวงตารออยู่แล้ว เรียงแถวเลยนะครับ
เข้าห้องเลยนะลูก เข้าเลยลูกเข้าห้องเลยลูก เข้าเลยคนนี้ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเดินผ่านไปลูก
เดินไปเดินไป
มานี่มานี่เลย ยืนขึ้นไปเลย ยืนขึ้นเดินมาเดินมาเดินมาลูกเดินมา มาแล้วครับมาแล้วครับยืนขึ้นเลยลูก อธิษฐานบุญนะสาธุให้ได้ที่หนึ่งทุกคนเนอะ
ครับ ผมก็บุ้งกันดี แถวนี้หนึ่ง ครับก็เป็นเด็กๆที่นักเรียน โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคมนะครับ มีถึงม.6 นะครับ นี้หลวงตาท่านก็จะ ลงต่อนะครับ
มาลงมามาข้างหน้ามา
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ
นั่งตรงๆไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะลูกนะ ก้มนะลูกนะนั่งตรงๆนะ ข้างหลังขยับเข้ามานะ
นั่งตรงๆลูกนะต้องก้มหน้าลูกหน้าลูกตาครับ
โอ้เด็กนักเรียนน่าจะเยอะมากนะครับนี่ ตอนนี้ก็ออกมาจากห้องอีกก็เยอะนะครับนู้นนะครับ ออกมาจากอาคารอีกก็เยอะนะครับ
ห้องไหนเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ